ค่ะ
แล้วก็ภูมิใจไทยปาร์ตี้ลิสต์ของภูมิใจไทย อันดับหนึ่งแน่นอนหัวหน้าพรรค นะ คุณอนุทินชาญวีรกูลและเป็นแคนดิเดตนายกด้วย
ค่ะ
นะแล้วก็คุณชัยชนกเลขาธิการพรรค
อืม
อันดับ2อันดับ3คุณวราวุธพอยกมาทั้งพรรคเลยไง
ค่ะ
คุณสันติพร้อมพัฒน์
อืม
อันนี้ก็ที่ไหลเข้ามา คุณสาบีดาไทยเศรษฐ์
อืม
นี่ภาพลักษณ์ดีมากเป็นรัฐมนตรีที่มีผลงาน คุณชลัด รัชกิจประภารัชกิจประการคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์อันดับ 7คุณสุภมาศอิสระภักดีนี่ก็คีย์แมนกทมของภูมิใจไทยเอง
ลำดับ7ค่ะ อืม
คุณพิชชารัตน์นี่มาจากรวมไทยสร้างชาตินะ
ค่ะ
โดดมาเลยนะ
อ๋อ
แสดงว่ามีพลังดี
ค่ะ
มีพลัง เนี่ย
มาเป็นอันดับ9
มีพลังงานยอดเยี่ยมมีพลังงานแฝง
พลังงานบางอย่าง
คุณไตรสุรีไตรสรณกุล
<chuckles> ค่ะ อา
เนี่ยอันดับ10นี่10อันดับแรกของภูมิใจไทย
ค่ะ
ที่นักข่าวไปถาม37เด็ดที่หนู คุณอนุทินกล่าวไว้ นี่คือตัวอย่างปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคต่างๆ